คลิปนี้จะมาปลูกเรดโอ๊คลงในดินนะคะ เรดโอ๊คที่เพาะในน้ำ นี่ค่ะ นี่ระบบราก อ่า เพาะพันธุ์ในน้ำนะคะ สามารถเอามาปลูกลงดินได้ มาดูกันเลย ค่ะ หลังจากที่เราขุดดินลงไปนะคะ ไม่ต้องลึกมากเนาะ เล็กจะปลูกลงดินเลย เพราะว่า เวลารดน้ำให้ชุ่มแล้วอยู่ได้นาน ถ้าปลูกใส่กระถางโดยเฉพาะ เข่งแบบนี้นะคะ ตะกร้าแบบนี้มันจะระบายน้ำได้เร็วเนาะ อ่า เรามาเริ่มกันเลย นี่นะคะ ก็ให้เราดึงออก อย่างละต้นนะคะ บอกไว้เลยว่าอย่าปลูกถี่ อ่า นี่ค่ะ เล็กจะไม่เอาฟองน้ำออกนะคะ เวลารดน้ำลงไปก็คือน้ำจะขังในนี้เลย เนาะ ฉีกไว้นะคะ ปลูกผักกินเองทำไมชอบปลูกลงดิน เพราะว่าในดินเวลาปลูกรสชาติมันจะอร่อยกว่าในน้ำนะคะ ปลูกในน้ำมันจะจืดๆ แล้วเราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพปุ๋ยคอก นะในการใส่นะคะ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยใส่ผักได้สวยมากๆนะคะ อันนี้คือเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเราต้องปลูกห่างประมาณหนึ่งคืบ เพราะต้นมันจะใหญ่มากค่ะ มา โอเค เรามาเริ่มกันเลย ในขั้นตอนแรกที่ปลูกยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ให้ดูรากเนี่ยค่ะ รากพร้อมที่จะหาอาหารแล้ว นี่ สีสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเอาไว้ที่แดดนะคะ สีแดงอมม่วงสวยมาก ขุดหลุมไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ขยี้ดินหน่อย ให้ร่วนซุยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปลูกลงไปเลย ทั้งฟองน้ำเลยนะคะ ประคองต้นให้ตรง ไก่ไม่กินผักชนิดนี้นะท่านผู้ชม แต่ว่าบางทีอาจจะมาเขี่ยบริเวณนี้ ตอนแรกเล็กว่าเล็กจะเอาแกบกับ กับฟางมาใส่นะคะ รับรองว่า เรียกให้ไก่น้องไก่ที่หลงมามาเขี่ยแน่นอนนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็ทิ้งไว้ให้ติดนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า วัน จากนั้นเราก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยรอบๆ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนไข่ แล้วก็พวกปุ๋ยน้ำชีวภาพได้เลยนะคะ จัดรากให้ตรงๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าผักวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ กุมภากี่วันนะคะ ผักจะเริ่มโตเดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าไก่ไม่มาเขี่ยซะก่อนนะ พูดไว้เผื่อไว้ด้วยนะคะ กลัวไก่เหมือนกัน นี่ดินดำมากเลยค่ะ หลังจากรดน้ำลงไป ถ้ามีหญ้ามีอะไรอยู่แถวนี้วัชพืชอะไรก็ถอนออกเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวในตะกร้าเล็กก็จะปลูกไว้เหมือนกัน ในเข่งก็จะปลูกไว้เหมือนกันถ้าเกิดเหลือนะคะ โอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนจบเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วปลูกใส่เข่งแล้วก็ลงดินแล้วเรียบร้อย เอาเข่งมากั้นตรงนี้ไว้เผื่อกันไก่ได้แต่ไก่ไม่กินสลัดนะคะ ไก่ไม่กินสลัดแต่กลัวมาเขี่ยเฉยๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ในการใส่ปุ๋ยใส่น้ำหมักชีวภาพนะคะ แล้วก็ใส่พวกปุ๋ยคอกปลูกแบบอินทรีย์นะคะอย่าลืมไปปลูกผักกินเองกันนะคะ ได้ความสุข ได้ความปลอดภัย แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของเขาได้สมาธิแล้วก็ความใจเย็นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ